สั่งมัน ไอ้เจ้าบาทเราเอาไปขุนเอา ไอ้หัวล่ะ ไอ้มา สี่พันห้า สอง
อยู่ด้านในคือกัน ผู้ที่เขาอยู่วัดไว้นะ กลับมาเด้อ
ห้างโยห้างโยกันกำนั่น เอาที่ละ ไม่ต้องหนี อย่าหนี พันสี่ร้อย พันหนึ่ง
งัวแม่ลูกนะครับงัวไทยๆเฮา นะครับกำลังต่อรองกันอยู่ กับลูก
ว่าจะไปเฮ็ดหน้ากินกัน
ใกล้ ใกล้แล้วละใกล้แล้ว
ใกล้ไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แรงก็ ตั้งที่มันโง่ แรงยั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 ง เอา ไปได้ยังได้
จับได้ใบได้เนาะพ่อเนาะ
เออราคาก็บ่หลาย
หลายปานใดนะพ่อราคาเฮา
ราคาเดี๋ยวน้ำเพิ่นนั่นสิบสี่ร้อยมือสองหมื่นสิบสี่ร้อย
อ๋อพ่อเลี้ยงครับสองหมื่น
เออ
กับพันอีกสี่ร้อย
กับพันหนึ่งสี่ร้อย
กับพันสี่ร้อยนี่ครับ
เออ
ได้สองตัวเลย
สองตัวแม่
อืม
ลาจะมาต่อจะเป็นสู
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยครับเพิ่นกำลังต่อรองกันนะครับแม่กับลูก
ตั้งสี่นะ เอาสามร้อยนั่น พันสามร้อย
กำลังต่อรองกัน
ซื้อพอจะ
พ่อเลี้ยงอยู่ครับแม่กับลูกได้สองตัวเลย
เออก็จ้างทุ่มเขาก็ยอมคุณ ตีหลายมันไป เออเอาไปว่าไรหรอก อะไร จ้างทุ่ม ว่าสองตัวกัน
งัวสองตัวนะครับงัวไทยสูงเมตรยี่สิบห้านะครับอันนี้ลูกเพิ่น ลูกตัวแม่หรือลูกตัวเถิก
ว่าว่าชัวจะต่อกูครับก็ได้ โอ้ไปก่อนไปขายสองพันห้า
โอ้ยมันมีผู้ซื้อมันได้
เออ
ไปละทีมัน มีหลอดครับ
เอานี่ครับเบิ้งแม่ม่านใหญ่ๆนี่ครับม่านจักเดือนละพ่อตัวนี้
มันสี่เดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนนี่ครับ
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดท้องพ่อใดนะครับ
ของพอแจ็คพอตร้อยล้านครับ
แจ็คพอตร้อยล้านนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งใบกับพ่อเพิ่นนี่ครับ
ครับมีใบมีหลอดครับ
เปิดได้พอเด้อนี่ครับ ตัวนี้ประกันทองไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับประกันทองครับประกันทุกอย่างนี่ครับ
จะเปิดอีกด้านหนึ่งนะพ่อนี่ครับ แจ็คพอตร้อยล้านนี่ครับใบหลอดครบนี่ครับประกันทองสี่เดือนนี่ครับแม่นี่เปิดราคาไว้หลายไหนพ่อ
ห้าสิบสองครับ
ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับถ่ายสูงเมตรสี่สิบห้าบวกแน่นอนนี่ครับตัวนี้ นี่ครับถ่ายเพื่อนเครื่องอมแหน่หน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับเครื่องพาจังหน่อยนี่ครับลำตัวเพื่อนห้าสิบสอง นี่ครับลูกที่ใดพ่อตัวนี้
ลูกแรกครับม่านสาวครับ
ตัวนี้ม่านสาวลูกแรกเลยนี่ครับสูงเมตรสี่สิบห้าบวกแน่นอนนี่ครับหน้าตาเพื่อน แจ็คพอตร้อยล้านประกันท้องสี่เดือนห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ
ต่อรองไหนอยู่ครับ
ต่อรองได้อีกนี่ครับบ่มีเต็มนี่ยังนะพ่อเนาะ
บอมีตัวนี้ครับ
นี่ครับเหลือตัวเดียวนี่ครับ
ครับไม่แม่โค้งอยู่จังหวัด
อืมเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสอง
สองสอง
แปดสาม
แปดสาม นี่ครับอำเภอไหนครับผม
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนี่ครับ ห้าหมื่นสองพันบาทครับแม่นี่ประกันท้องสี่เดือนแจ็คพอตร้อยล้าน
ครับต่อรองได้อยู่
เอามันมันครับผมนี่ครับ
ครับ
ท้ายเทิงนี่นะครับ
ของเพิ่นครับ
ได้นะ พ่อนี่บอก
โอ้ใคร
สายเถิกเจ้าของไผ่บุครับนี่ของพ่อบ่ครับนี่
บ่ครับ
อืมเพิ่นว่าไปตัวละหลายในหรอบ่
บ่บ่ฮู้กันลูก
บ่รู้นะพ่อเนาะนี่ครับ สายเถิกกะสิตัวละหมื่นก็กว่านะครับ นี่ครับหมื่นปลายๆนี่แหละครับเป็นห้องไว้นี่ครับอันนี้สายตัวผูอันนี้ราคากลางส่วนใหญ่ก็สิหมื่นกว่าบาทนี่ครับตัวนี้ นี่ครับผู้เพิ่นเอาไปขุนต่อนี่ครับหมื่นสามหมื่นสี่ขึ้นแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ เจ้าของบ่อยู่พอดีขออภัยนำ <laughs> ต้องพอเล็กตัวแล้วครับมันนี้
อ๋อซื้อมาห้างครับ
อืม
ลงเสียงให้เพิ่น
ครับผมเอามันมันครับพ่อนะครับ คนรอแล้ว แม่สาวบ่พ่อ
แม่น
หลายไหนแล้วพ่อแม่สาวเฮา
ห้องสาม หมื่นเก้า
สามสิบเก้านะครับแม่นี่นี่ครับเหลือตัวเดียวเดียวพ่อ
พูดแม่นเหมือน
ว่าแม่นเบิดแก่งเลย
อืม
นี่ครับสามหมื่นเก้าครับแม่นี่นี่ครับสาวสวยๆหัวโลนบ่นี่ครับเขายังบ่ขืนเลยนี่ครับตัวต่อไปละพ่อ
สามสี่
สามสิบสี่ตัวคุณละพ่อ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ สามสิบเก้า
สามสี่
สามสิบสี่สี่สิบสี่นี่ครับแม่หัวโลนนี่สี่หมื่นสี่นี่ครับแม่สาวล้วนนี่ครับ ใครตามหาแม่สาวอยู่นี่ครับแก่งนี้เลยนี่ครับมักตัวใดก็เลือกเอานี่ครับมีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อ
นี่มี
ฝากไว้นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
เจ็ดเก้าหกห้า
เจ็ดเก้าหกห้า
เครื่องใน
นี่ครับ อำเภอเคืองในนี่ครับตัวนี้ ยกแก่งเลยนี่ครับแต่ละตัว ครับหน้าตาเพิ่นล่ำตัว ตัวนี้สี่สิบสี่ ครับรับตัวเพิ่นนี่ครับสี่หมื่นสี่ถ่ายสูงเมตรสามสิบบวกนี่ครับแต่ละตัว นี่ครับตัวนี้กับเมตรสามสิบบวกคือกันนี่ครับ เอามันมันครับผม
อ้าวขอบคุณมากมาก
นี่ครับ ครับผมนี่ครับแก่งแม่สาวล้วนครับสามสาว สามสไตล์ นี่ครับ ฮะ เอาตัวนี้บ่พอไปเลี้ยง <laughs> นี่ครับ กำลังจูงเบื้องก่อนนี่ครับ โอ้ย นี่ครับ กำลัง จูงยางเบื้องนี่ครับเครื่องดำดีพ่วงหางยาว นี่ครับเบื้องเครื่องเบื้องหาง นี่ครับ
สามพันบ่ได้บ่ ว่าสามบ่ได้บ่ หลายโพดแบ่งให้ไปกินน้ำแน่
<laughs>
คันคันกินหลายท้องแตกแตกหลาย
กินหลายทองแตกอยู่พอวะ <laughs> หลายไหนนะพ่อนะ
เพิ่นสิเอาเช่าหา
อืม สองหมื่นหกพอกำลังต่อรองอยู่ นี่ครับตอนนี้นี่ครับเป็นงวดไทยเนาะพ่อเนาะไทยกลางเฮ้านี่ละนี่ครับ
เออ นี่ละมันจะว่าเลี้ยง
ครับงวดไทยเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายสองหมื่นหกพันบาทนี่ครับ ตัวนี้พอกำลังต่อรองอยู่สูงกับประมาณเมตรสามสิบห้าตัวงามเนี่ยพ่อไทยงามๆนี่ละ
ตัวงามแก้มัน
ร้านไหนพ่อตัวงามนี่ สามสิบเก้าครับแม่สาวงามๆเลยป้าด กับตัวนี้นาเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง สามสิบเก้ามาน้ำกันเลย ป้าดนี่กับพ่วงหางช่วงท้ายตัวงามนี่สามหมื่นเก้าเดี๋ยวมาท่านนี่ก่อนเบิ่งงามๆก่อนจังหน่อย กับลำตัวดีงามๆเลย สามหมื่นเก้าถ่ายสูงเมตรสามสิบตัวนั้นกับสามสิบเก้าคือกัน ราคาเดียวกันเลยนี่ครับแม่สาวงามๆ หนาตึ๊บเลยแดงดีสีบตกนี่ครับลำตัวหน้าตาเนื้อหนังสีสัน เอาไฟมาของงามๆกับมีราคาขึ้นมาเนี่ยฝากเบอร์ติดต่อไปในพอร์ต
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
เจ็ดหกศูนย์ห้า
เจ็ดหกศูนย์ห้านี่ครับ สามหมื่นเก้าพันบาทนี่ครับงามๆตัวนั้นกับราคาเดียวกันนะพ่อเนาะ สามสิบเก้าคือกันนี่ครับเบอร์โทรเดียวกันไหนอยู่นะพ่อเนาะ ครับผมเอามันมันครับผม กับของงามๆนี่ครับเอา นี่นะครับ เอานี่ครับเก็บตกไทยกี่เลือดลอยเฮ้านี่ครับตัวละ แปดพันนาะครับเนาะ ตัวละแปดพันบาทนะครับสายไทยกี่เลือดลอยนะครับ สี่ตัวลวดนะครับ นี่ครับหน้าตาลำตัว หนึ่งสองสามสี่นะครับไผ่ซีโตนมันก็เอาไปขุนต่อนะครับเด้อนี่ครับ ซีโตนงอหน่อยนะครับตัวละแปดพันบาทนะครับเป็นราคาบนห้องไว้ เหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ราคานี่บ่มีอีกแล้วตัวละแปดพันบาท ต่อรองเอานี่ครับต่อรองได้อีกอยู่นะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตาเป็นทางนี้ก่อนนี่ครับ ไทกี้เลือดร้อยนี่ครับ
ของยังว่านม
หัวเลือดร้อยครับ นี่ครับหน้าตาตาแข็ง กับสายไทกี้เลือดร้อยฝากเบอร์ที่ต่อไปอีกนะครับผม ศูนย์แปดศูนย์ เก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์สองสี่ นี่ครับอำเภออะไรนะครับ อำเภอราศีนี่ครับ เอานี่ครับราคาประหยัดครับตัวละแปดพันบาทนี่ครับ เหมาไปเบิดแห่งรถราคาได้อีกคนวะนี่ครับ ต่อรองได้นี่ครับหน้าตา ไม่มันกระต่ายหน่อย <laughs> นี่ครับ ยกแกงเลยเหรอครับนี่ครับ
เลี้ยงหางขาวครับ
เอานี่ครับแม่จอยๆกับมี
สามหมื่นสามหมื่นสองครับ
สามสิบสองนี่ครับแม่จอยๆ นี่ครับไผหมักนี่ครับแบบนี้นี่ครับโค้งสร้างสูงใหญ่นี่ครับ เอาพร้อมๆนี่แหละไปเลี้ยงนี่ครับสามสิบสองแม่นี่ นี่ครับถ่ายสูงเมตรสามสิบห้าแน่นอนนี่ครับลำโตดี นี่ครับสามหมื่นสองพันบาทเหลือตัวเดียวหนูพ่อตัวอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับพี่หนุ่ม
อืมตัวนั้นกับแม่นตัวดำๆกับแม่น ตัวดำแม่สาวป่ะครับนั่น แม่สาวดำๆหลายไหนพ่อ
สองหมื่นแปดพันห้า
สอง สามหมื่นสองคือกันนะครับแม่นี่ดำๆนี่แหละนะครับ
ครับ
สามหมื่นสองพันบาทนะครับแม่นี่นะครับ
ครับนี่ครับสามหมื่นสอง
เดี๋ยวข้างนี้ก่อนนะครับเนื้อแสงยังน้อยนะครับสามหมื่นสองพันบาทโตบักใหญ่เลย
ครับ
แม่สาวนี่ครับ
ตองตองเลยครับ
สาวอองตองเครื่องกระดำโตกระดำนี่ครับใบหูหน้าตา
ครับ
นี่ครับโครงสร้างดีท้ายสูงเมตรสามสิบแปดได้อยู่ครับตัวนี้
ครับได้ครับได้
สามหาถึงสามแปดนี่ครับแม่นี่ ฝากเบอร์โทรไปอีกนะพ่อ
ครับครับยังครับอันศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
หกเก้าหนึ่งเจ็ด
หกเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
นี่ครับอำเภอ
มหาชนะชัย
มหาชนะชัยนี่ครับราคาประหยัดต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับ
ครับผมเอามันๆครับผม
ครับ
นี่ครับเอาราคาประหยัดครับช่วงนี้
เอาเปิดราคาเลยมา เปิดร้านมาแน่นอนน้อง เท่าไหร่
ราคาเพิ่นว่าหกสิบห้าเพิ่นว่า
หกหมื่นห้าบ่
นี่ครับ
งัวเราวนไปวนมาอยู่ครับ
แม่ลูก <laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้หกหมื่น หกหมื่นห้า อันนี้ลูกลูกตัวเถิกนี่ครับ แม่ลูกลูกตัวเถิกนี่ครับหกสิบห้า แม่ลูกคู่นี่ นี่ครับอันนี้แม่เพื่อน เป็นโคมแม่ลูกครับหกสิบห้า นี่ครับแม่ก็สูงประมาณเมตร สามสิบห้าบวกนี่ครับนิ่งไว้อีลานิ่งไว้ <laughs> ว่านิ่งวันไหน นี่ครับ
จับจับจับเสือก
ใช่เลยเจ้าของ
ได้หลังจากของมวยไป
ขายก่อนเลย <laughs> ครับ แม่ลูกหกสิบห้าเอาเบอร์โทรบ่มีมีป่ะครับ
นี่
บ่มีเบอร์โทร อ๋อนี่เจ้าของอยู่ทางพี่
หลายโต
อืมเหลือคู่สุดท้าย
จุ้งให้เราไปซื้อเองบ่
เราซื้อ
เพิ่นเอามาหลายโต
อ๋อนี่ครับ
เอ้าไม่เราเว้ยซื้อนี่เอา
โอ้คือหลายครับแต่บ้านนี้เอาแม่ลูกหกสิบห้าครับคู่นี้นี่ครับ
โอ้ยเรามันเหยียบเกือบแล้วทีนี้
แม่ค้นคุยกับมีตัวนี้
ง่วนตัวพี่น้องมาไทยง่วน อาทิตย์
เอานี่ครับเบิ้งรุ่นรุ่น รุ่นนี้ร้านได้
แม่ลูกห้าสิบห้าครับ
แม่ลูกหาสิบหาตัวนี้เนาะลูกเพิ่น ลูกแม่นี่ครับแม่ลูกหาหมื่นหาพันบาทครับนี่หน้าตาแม่เพิ่น เอาหาสิบหานี่ครับ อยู่เพิ่งโพดยังหน่อย นี่ครับคู่นี้หาสิบหาตัวต่อไปลาย
สามหมื่น
ข้างนี้เนาะ
ตัวนี้สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นนี่ครับ สามหมื่นสามหมื่นนี่ครับ โอ้ตัวนี้สองหาตัวดำนี่ยังสามหมื่น นี่ครับปลาสิบละเอียดนะครับเด้อนี่ครับตัวนี้นี่ครับสามหมื่น สองหาตัวดำนี่ก็สามหมื่น ฝากเบอร์โทรไว้เลยได้เบอร์โทรเฮา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดนี่ครับอำเภอใดไอ้
ราศีครับ
อำเภอราศี แม่เล่ไปครับใหญ่ๆนั่น
แม่ลี่ของพุ่นได้ผู้ยิ่งจากรถ
โอ้ครับแม่เล่ใหญ่ๆเดี๋ยวถามเบิ่งให้ นี่ครับ
ออกสร้างสมดีกว่า
อ่านี่ครับ แม่เล่ใหญ่ๆยาวๆปานรถไฟเลยหลายไหนบุครับนี่แม่เล่เพิ่นแม่เล่หลายไหนครับผม แม่เล่ใหญ่ๆ หกสิบสามผสมหรอเปล่าครับ อืม ตัวนี้โค้มตัวมาแล้วได้สามหมื่น ฟังบ่ผิดกับสามหมื่นนะครับเนาะนี่ครับ
สิมาได้สามหมื่นละ
ครับผมนี่ครับทับโตมาแล้วแต่ว่าได้ความใหญ่ความยาวครับหกหมื่นห้า ไปนั่งพูดนั่งพูด <laughs> นี่ครับ แม่เหล่ใหญ่ๆยาวๆหกหมื่นห้าครับ ถ่ายสูงเมตรสี่สิบห้านี่ครับเอาอันนั้นเป็นราคาบนห้องไว้ นี่ครับ <laughs> มีเบอร์ติดต่ออยู่ป่ะครับ มีเบอร์โทรป่ะ บ่มีนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมนี่ครับ อันนี้อันนี้ราคากลางก็คือเป็นห้องไว้นี่ครับ เอานี่แหละครับตัวนี้ ราคาเบื้องต้นนะครับ เอาเบิ้งแม่สาวหน่อยยักหน่อยนะครับแม่นี่ร้านได้แล้วครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ครับแม่สาวน้อยสายไทยเฮ้านี่ครับไทยสูงเมตรสามสิบห้า นี่ครับเบื้องต้นนี่ครับ ฝากเบอร์ที่ต่อไปนะครับผมเพื่อมีผู้มักนำ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สามห้าสามสองครับ
สามห้าสามสองนี่ครับสาวไทย นี่ครับ หน้าตาสาวไทยเฮ้านี่ครับ สาวไทยโอ้ นี่ครับ ลำโตสาวไทย สาวเล่นี่ร้านไหนนะครับ แม่เล่พ่อ
ว่าอยากสามหมื่นครับ
สามหมื่นพอดี นี่ครับแม่สาวกันบ่พ่อหรือแม่มีลูกมาแล้ว
มีลูกแล้วครับ ลูกสาวขายไปบ้านแล้วครับ
อืมขายลูกสาวไปบางหันเหลือแม่สามหมื่น นี่ครับแม่นี่เง่าดีกันนี่ครับตอนนี้ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ไอ้สมมาแล้วครับตอนสมสมผ่านรอบแล้วว่าท่านผ่านรอบครับสมแล้ว
อืมผสมมาแล้วยังว่าผ่านรอบสมโตบ่พ่อ
บ่สมเทียมครับ
สมเทียมเหมือนกัน
ครับ
สมเทียมเลยมากันนี่ครับ สามหมื่นขายลูกไปแล้วบางหัน นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาลำโตเพิ่นจังหน่อย ครับลำโตดีนี่ครับได้ลูกแล้วตัวหนึ่งบ่พ่อ อ๋อนี่ครับเบื้องต้นสาวเล่นี่ครับมีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
บัวครับบ่ได้ถือโทรศัพท์ครับ
ครับผม <laughs> อยู่อำเภอใดหรอพ่อ
อยู่พระราศีครับ
ครับผมนี่ครับราศีสไลด์นี่ครับสามหมื่นบาทนี่ครับตัวนี้ ห้องดีขนาดเลย เอามันมันครับผม นี่ครับสามหมื่นบาท แม่ลูกบ่พ่อ รายได้ครับผม สี่สิบเจ็ด นี่ครับโคมแม่ลูกลูกตัวแม่นี่ครับรอบสุดท้ายแล้วล่ะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนี่ครับงวดไทยเฮาท้าย สูงกับประมาณเมตรยี่สิบนะครับอันนี้แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดนี่ครับ คือตัวละสองหมื่นนิดๆนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
ยายยายยายเขาออกเบิดเหลือตัวนั้นไป
นั่นล่ะครับจำให้
นี่ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนี่ครับคู่นี่นี่ครับของพ่อเราหั่นละ นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนี่ครับเดี๋ยวถามพ่อเบิ่ง พ่อมีมีเบอร์โทรศัพท์บ่พ่อ บ่ได้ใส่เนาะพ่อเนาะ ครับผมมาเป็นหยังพ่อนี่ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพ่อเพิ่นบ่มีโทรศัพท์นะครับนี่ครับเอา มันมันครับผมนี่ครับตัวนี้